นี่ครับพี่น้อง ไปหาตามป่าอย่างรกเลย มาเจอรูปแบบนี้ ตั้งโดดโดดเดียวเดียวเลย ยังไม่มีใครมาแน่นอนเลยอย่างนี้ นี่ไงครับ นี่น้องตั้งนี่ ยายปวดฟันมาไม่ได้รถก็ไม่พอกันด้วย เลยได้มากับน้องตั้ง โดดเดี่ยวเลยนี่ทำไงนี่
ไม่มีคู่
ไม่น่าเชื่อมันจะมีโดดเดี่ยวเดียวดายอย่างนี้ว่ะ
ไม่มีคู่เนาะ
มันต้องมีคู่นะแบบนี้
แต่ไม่รู้จะออกตรงไหน
อยู่ใกล้ๆกันนี่เนี่ยมันต้องมีลูกมีเต้ามัน เอา น้องตั้งจัดการ ไม่น่าเชื่อ
กกล่างกกไว้
มีเขียดูสิ
เนี่ย อันนี้ก็เท่าหมดแล้ว
นี่ครับนี่
มันเท่าแล้ว
โอ้นี่ ไหนเปิดถุงนี่เปิดถุง
เปิดไม่ได้พี่มัดแล้ว
อ๋อ
เนี่ย ก็เยอะอยู่นะ แต่มันยัง
นี่ครับวิถี
ชีวิต
ชีวิตบ้านดงสารนี่
จริงเหรอพี่มันออกดอกเดียว
ท่านฤดูกาลมันจะ ถ้าคนขยันหาหน่อยรู้แหล่งรู้ที่จุดที่มันออกหน่อยนะ มีตังนะครับนี่150
ใช่
ถึง 200
ดอกจูมเนาะพี่เนาะ
จุดดอกตุมๆนี่น่าจะอยู่ที่200ครับ
ใช่
ดอกบานน่ะก็อยู่ที่150
ฝนไม่ตกมันร้อน หมอก ใช่
มันมีหมอกความชื้นอยู่
อ่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ช่องผมด้วยนะครับ วิถีชีวิต บ้านดงสาร อย่าลืม ฝาก กดติดตามเพจของไทยย้อกับสาวมะนาวด้วยนะครับ วันนี้ก็พา มาหา เห็ด ก็มาหา กำดักนั่นแหละแต่ว่า ไม่รู้จะได้ไหมก็มาเจอเห็ดก่อน ก็เลย เก็บไปด้วย เนี่ยดูชัดๆเลย สวยเนอะพี่เนาะ
สวยๆดอกสวยๆนั่นเลย
อ่ะ เดี๋ยวผมจะตัดตอนไปดู อยู่บ้านนะครับโอเคครับ สวัสดี